ริมคลองของหมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดสุพรรณบุรี ใต้ร่มเงาของต้นไทรใหญ่ กลับมีบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว บ้านหลังนี้เคยเป็นเรือนหอของสามีภรรยาคู่หนึ่ง แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ บ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี แต่ชาวบ้านก็ยังคงเล่าขานเรื่องราวที่เกิดขึ้น และเสียงร่ำไห้ที่ดังออกมาจากบ้าน ในคืนที่ฝนตกหนัก บางคนเล่าว่า เคยเห็นเงาหญิงสาวในชุดคลุมท้อง ยืนอยู่ที่หน้าต่าง จ้องมองออกมาด้วยแววตาเศร้าสร้อยและอาฆาต บ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ที่เดิม และยังมีบางสิ่งที่รอคอยใครบางคนอยู่ในความมืด พริ้ง หญิงสาวหน้าตาสดสวย เรียบร้อยตามแบบหญิงไทย เธอเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มหลายคนในหมู่บ้าน แต่ในใจของเธอมีเพียงชายหนุ่มคนเดียว ขจร ชายหนุ่มรูปงาม หน้าตาหล่อเหลา ท่าทางทะมัดทะแมง เขาเป็นคนพูดจาไพเราะ และรู้วิธีที่เอาชนะใจหญิงสาว แม้ใครต่อใครจะเตือนว่า ขจรนั้นเป็นคนเจ้าชู้ ไม่จริงใจ และมีนิสัยสัมมาเรเทเมา ชอบดื่มเหล้าและเที่ยวเตร่ แต่พริ้งก็รักเขาจนหมดหัวใจ เพียงเพราะรูปกายภายนอกที่เห็น แต่จนแล้วจนรอด ทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจที่จะร่วมหัวจมท้าย และได้แต่งงานกันในที่สุด เรือนหอของพวกเขาเป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ขนาบริมคลอง ตัวบ้านปลูกยกสูง ตามแบบบ้านไทยโบราณ รอบบ้านมีต้นไทรใหญ่ที่ให้ร่มเงา แม้ว่าบ้านจะดูอบอุ่นในสายตาคนทั่วไป แต่สำหรับพริ้งมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น หลังจากแต่งงานไปไม่นาน เธอก็เริ่มรู้สึกว่าความสุขในชีวิตคู่ของเธอกำลังจางหายไป ขจรยังคงใช้ชีวิตเสเพล ดื่มเหล้าหนัก เที่ยวเล่นกับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า ทิ้งให้พริ้งอยู่บ้านเพียงลำพัง เมื่อพริ้งตั้งครรภ์ได้7 เดือน เธอหวังว่าเด็กในท้องจะเปลี่ยนสามีของเธอให้กลับมาเป็นคนดี แต่เปล่าเลย ขจรกลับห่างเหินจากเธอมากขึ้น ทิ้งให้เธอต้องอยู่คนเดียว ในบ้านที่ควรจะเป็นเรือนหอแห่งความสุข คืนนั้นฝนตกหนัก ลมพัดกระโชกแรง จนกิ่งไทรใหญ่แกว่งไกวเหมือนจะหักลงมา เสียงฟ้าผ่าดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างปิดประตูหน้าต่างแน่นหนาเพื่อหลบพายุ แต่ในบ้านหลังเดียวดาย พริ้งนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง มองออกไปยังความมืดมิด สามีของเธอหายไปตั้งแต่เมื่อวาน และยังไม่กลับมาบ้าน อีกแล้ว เขาหายไปอีกแล้ว พริ้งลูบท้องเบาๆ น้ำตาหยดลงบนฝ่ามือ ความเจ็บปวดไม่ได้มาจากร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวที่กัดกินหัวใจเธอ ขณะที่เธอกำลังจะลุกไปปิดหน้าต่าง จู่ๆเธอก็เกิดปวดท้องอย่างกระทันหัน ท้องของเธอบีบรัดแน่น จนแทบหายใจไม่ออก เธอพยายามลุกขึ้นเดินไปที่ประตู หวังว่าจะมีใครสักคนช่วยเธอได้ แต่ขาของเธอไม่มีเรี่ยวแรง ทันใดนั้นเอง เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงดังสนั่น พริ้งล้มลงตรงนั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง พริ้งลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางความมืดสลัวของบ้าน เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด น้ำฝนสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้พื้นเปียกชื้น ส่งผลให้ร่างกายของเธอเย็นเฉียบ เธอพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้ ความเจ็บปวดในท้องทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ ลูกของเธอในครรภ์ดิ้นแรงขึ้น ยิ่งขยับตัวเท่าไหร่ อาการเจ็บปวดยิ่งเพิ่มขึ้น เธอพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอกลับแผ่วเบา และในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างก็มืดสนิท ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเธอ จนกระทั่งผ่านไปหลายวัน ชาวบ้านสังเกตเห็นว่าบ้านเงียบผิดปกติ และไม่มีใครเห็นพริ้งออกจากบ้านเลย ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านบางคนก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากบ้านของพริ้ง ชาวบ้านหลายๆ คนเริ่มเอะใจ พวกเขารวมตัวกันและตัดสินใจเข้าไปดูในบ้าน แต่ยิ่งเข้าไปใกล้บ้านมากเท่าไหร่ กลิ่นเหม็นยิ่งทวีความรุนแรง เมื่อเปิดประตูเข้าไป พวกเขาตะลึงกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า พริ้งนอนตายอยู่กลางพื้นห้อง ดวงตาเบิกโพลง มือยังกุมท้องตัวเองไว้แน่น ใบหน้าบิดเบี้ยว ราวกับเจ็บปวดทรมานก่อนตาย ท้องของเธอยังคงพองโต และไม่มีร่องรอยว่าลูกในครรภ์ได้คลอดออกมา บางคนรีบพนมมือสวดมนต์ ขณะที่บางคนวิ่งหนีออกจากบ้านด้วยความหวาดกลัว ข่าวการตายของพริ้งสร้างความสะเทือนขวัญไปทั่วหมู่บ้าน แต่สิ่งที่แปลกคือ ไม่มีใครพบร่องรอยของขจรเลย หลังจากคืนที่เกิดเหตุ ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย จุด สุดท้ายชาวบ้านต่างช่วยกัน ประกอบพิธีศพให้เธอ งานศพดำเนินไปอย่างเงียบเหงา มีเพียงญาติห่างๆกับชาวบ้านไม่กี่คนที่มาร่วมไว้อาลัย ร่างของเธอถูกเผาตามประเพณี แต่บางคนกลับสังเกตเห็นว่า เปลวไฟที่ลุกโชนในเตาเผา ดูแรงผิดปกติ ราวกับมีบางสิ่งกำลังดิ้นรนอยู่ภายใน หลังจากงานศพจบลง ชาวบ้านคิดว่าเรื่องทั้งหมดคงจบลงแล้ว ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน ความเงียบสงบกลับถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัว บ้านไม้ริมคลองหลังนั้นถูกปล่อยร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว แม้แต่ญาติของพริ้งเองก็ยังหวาดกลัวเกินกว่าจะเข้าไปเก็บข้าวของ บางคืนมีเสียงสะอื้นแผ่วเบา ลอยมาตามสายลม ชาวบ้านคิดว่าพวกเขาหูฝาด แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ มีบางคนเดินผ่านบ้านในเวลากลางคืน เห็นเงาหญิงสาวท้องโต ยืนอยู่ที่หน้าต่าง เธอยืนอยู่ที่เดิม เหมือนเฝ้ารออะไรบางอย่าง หรือเธอรอคอยการกลับมาของใครบางคน ชาวบ้านพากันออกตามหาขจร เขาอาจหนีไป หรืออาจเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางกลับบ้าน แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่วัน ก็ไม่มีวี่แววของเขา บางคนเริ่มตั้งข้อสงสัย หรือเขาอาจจะรู้สึกผิดแล้วหนีไป เพราะรู้ว่าเขาเป็นสาเหตุให้พริ้งต้องตาย บางคนกลัวว่าอาจมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ผู้ใหญ่บ้านจึงนำชาวบ้านเข้าไปค้นหาภายในบ้านอีกครั้ง แต่พวกเขาพบเพียงบ้านที่ว่างเปล่าและเงียบงัน ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม ไม่มีร่องรอยของขจร ไม่มีหลักฐานว่าเขาเคยกลับมาที่นี่ เมื่อไม่มีร่องรอยของขจร ความลึกลับก็เริ่มปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน เด็กๆในหมู่บ้านถูกห้ามไม่ให้เดินผ่านบริเวณนั้นยามค่ำคืน เพราะบางคนเล่าว่าในบางค่ำคืนจะได้ยินเสียงโหยหวนดังมาจากในบ้าน และในคืนที่ฝนตกหนัก เสียงร้องไห้จะยิ่งดังขึ้นกว่าเดิม ราวกับเป็นคืนที่พริ้งต้องตาย ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่า วิญญาณของพริ้งยังไม่ไปไหน เธอยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยคนที่ไม่มีวันกลับมา แม้เรื่องเล่าจะน่ากลัว แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องผี กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่ชอบความท้าทาย ตัดสินใจเข้าไปพิสูจน์บ้านร้าง พวกเขาเข้าไปด้วยความมั่นใจ และความอยากรู้อยากเห็น พร้อมกับเครื่องดื่มเพื่อสร้างบรรยากาศ ภายในบ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านไม้เก่าๆ ที่เสียดสีจนเกิดเสียงเอียดอาร์ต พวกเขาเดินไปทั่วบ้าน สำรวจทุกซอกทุกมุม แต่ไม่พบอะไร ถ้ามีผีจริง ออกมาให้เห็นหน่อยสิวะ หนึ่งในพวกเขาตะโกนขึ้น ทันใดนั้นเอง เสียงร้องไห้แผ่วเบาเริ่มดังขึ้น ทุกคนหยุดนิ่ง รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบน เหมือนมีใครบางคนเดินวนไปมา ใครวะ หนึ่งในกลุ่มร้องขึ้น แต่ไม่มีใครตอบ แล้วพวกเขาก็เห็นบางสิ่ง ที่มุมห้องมืดๆ หญิงสาวท้องโตในชุดขาวยืนอยู่ เธอก้มหน้า และร้องไห้สะอื้นเบาๆ ก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองพวกเขา ด้วยใบหน้าที่เน่าเฟะ และดวงตาที่แดงก่ำ กลุ่มวัยรุ่นตกใจสุดขีด ทุกคนร้องลั่น ก่อนจะวิ่งหนีออกจากบ้าน โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีกเลย จากเหตุการณ์ที่บ้านร้าง หนึ่งในวัยรุ่นที่เข้าไปในบ้านหลังนั้นเกิดป่วยหนัก เขาเพ้อว่าเห็นหญิงสาวท้องโต มายืนอยู่ที่ปลายเตียง ร่างนั้นจ้องมาที่เขาด้วยดวงตาแดงก่ำ ปากบ่นพึมพำอะไรบางอย่าง และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี บ้านหลังนั้นก็ยังคงตั้งอยู่ริมคลอง และกลายเป็นเพียงเงาของอดีตที่หลอกหลอนผู้คนที่ผ่านไปมา รอคอยให้กาลเวลาและธรรมชาติ ค่อยๆกลืนกินมันลงไป บางเรื่องอาจถูกเล่าขานเกินจริง แต่บางเรื่องอาจเป็นความจริงที่ไม่มีใครอยากพิสูจน์ แล้วคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อย